I'm tired of y'all bitches in this house. Y'all gonna make me lose my mind. Where's the box? Where's the box? Get the hell out. Give it to me. I ain't get no sleep 'cause of y'all. Y'all not gonna get no sleep 'cause of me. I ain't get no sleep 'cause of y'all. Y'all.
ก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่อง ดี บี แอล Channel นะ แล้วก็ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงเข้าเกมเลยนะ วันนี้ไม่ได้เปิดคลิปอะไรเลย พอดีว่าผมเล่นกับเพื่อนอยู่ดีๆ แล้วเพื่อนผมมันพูดกันว่าลองโตโร่ป่าไหม กับซุปเปอร์แมนป่าไหม มีคนหนึ่งบอกว่าโอเค น่าสนุกดี ก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์ว่า มาดูกันดีว่าเพื่อนจะเล่นโตโร่ป่าหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องดูด้วยว่าโตโร่ป่าจะเป็นยังไงมาดูกัน โอเคครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เพื่อนผมมันจะบ้ายอเล่นหรือเปล่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเราก็เล่นทีม ดี ซี ได้ปะ ลองถามดิ แบบ ไม่น่าจะทัน ก็ ไม่น่าจะทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าเราลองไปดูกันว่า ทีม ดี ซี ครั้งหน้าจะเป็นยังไง แต่เกมนี้เรามาดูซูเปอร์แมนป่ากัน โอ้โห my god ผมจะเป็นยังไงกัน เราไปดูในเกมกันได้เลยครับ ไปดูกันเลย ดีว่าคลิปมันโดนตัดไปก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือว่าหลังจากเมื่อกี้ผมไปช่วยล่าง ผมไม่ตาย แล้วก็ล่างก็ ไม่ตาย ก็ถือว่าโอเค แล้วก็พอกลับมาตรง กลับมาป้องกันก็เคลียร์คีปแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ฝั่งเราได้ first blood ไปนะครับผมเกมนี้ มาดูกันดีกว่าว่าซุปเปอร์แมนป่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะผมซุปเปอร์แมนป่าเรา โอ้ย ไอริดูดเงินอะ เฮ้ย อุ้ย ผมโดน โอ้ย ผมค้างอีกแล้ว อือ ผมต่อ damage ให้หน่อย โอ้ ผมค้างบ่อยมากเลย กระตุกอะ เซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยดีหรือว่าเป็นที่อะไรสักอย่างอะครับผม อาจจะเป็นที่เน็ตผมก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เรามาอัดคลิปกันดีกว่า คอนเทนต์ซุปเปอร์แมนป่าจะเป็นยังไง นี่ครับผมชื่อคลิปของเรา ซุปเปอร์แมนป่า โอ้โห เพื่อนผมช่างคิดได้แล้วเอาซุปเปอร์แมนป่า ถ้าเกมนี้มันเอาตัวโล่มาป่าเนี่ย ผมคิดว่างานยาก แต่ก็เป็นโชคดีของเรานะ เพราะฝั่งนู้นไม่ได้เอาป่ามา ไม่ได้พันพันิดมา ก็เลยไม่มีใครได้เล่นป่าฝั่งนู้นก็ เป็นโชคดีหรือโชค โชคดีในโชคร้ายก็แล้วกัน โอเคผมเรามาช่วย คือ คือผมไม่มีอ่ะ ผมไม่มี skill แล้ว อุ๊บสวย อุ้ยซูเปอร์แมนเอาว่ะซูเปอร์แมนนะโคตรเอาเลยเพื่อน โอ้โหเราจะบินโชว์สักหน่อยละเพื่อน มาดูกันดีกว่าว่าซูเปอร์แมนป่าเกมนี้จะเป็นยังไง ไอริโอ้ไอริมันมาโอ้ยผมไม่มีบินด้วยผมไม่น่าเข้ามาช่วยเลย เดินไม่ออก ฟึบ โอเคผมเกมนี้ค่อนข้างที่จะสูสีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นายแพ้กลางลบเลยนายต้องใช้เงินซูเปอร์แมน โอเคผมมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะยากมากนะเกมนี้ โอเคผมได้มาเป็นอีกหนึ่งคิวแล้วผมก็ตาย แต่ก็คุ้มนะกับได้อ่าได้ลอเรียวมา เป็นคิวสองแล้วก็ตายหนึ่ง assist หนึ่ง โอเคผมมาดูกันต่อไปเรื่อยๆว่าเกมนี้ ซุปเปอร์แมนปะเราทำผลงานอะไรได้บ้างโอ้คิวหนึ่งตายศูนย์ assist หนึ่งโอ้สกอร์ถือว่าสวยมากเลยตำรับ สี่นาทีแรก นะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้ผมจะ เล่นดีหรือว่าซูเปอร์แมนป่าจะทำให้ทีมแพ้กัน ไม่น่าจะถามก็รู้นะ ว่าซูเปอร์แมนป่าจะเป็นยังไงเกมนี้ กดไม่โดนนะเวเกตเฮ้ยเอาได้นะ ฟึบบินโชว์ไปครับผมปึ๊บปั๊บรับโชว์กันไป อาจจะมีกระตุกกันบ้างนะเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะผม เคียผมซูเปอร์แมนป่าผม kill ไปได้อีกแล้วเกมนี้ โอ้ kill ซูเปอร์แมนป่าผมได้ double kill ไปแล้วผมตอนนี้ เป็นช็อตที่ซูเปอร์แมนป่าค่อนข้างที่จะ โอ พี มากเลยนะ แล้วก็มีคำแนะนำนะคืออย่าลองไปทำตามเด็ดขาดถ้าไม่ได้อยู่กับเพื่อนจริงๆเพราะว่าเกมนี้ ผมเล่นกับเพื่อนนะ ถึงผมจะกดสี่มาแต่อีกคนก็ยินดีนะแล้วก็ถึงแพ้ก็เป็นแค่โหมดธรรมดานะผมเราไม่ต้องไป โอเคครับผมเราน่าจะได้มานะ อุ๊ไม่ได้ไอริได้ปะ สวยไอริได้ครับผมอุ๊มันยังไม่ได้ทีหนึ่งสวย โอเคครับผมผมโดนลิกเตอร์งัดหน้าอู้เจ็บมากอู้เพื่อน นายคิดจะไม่ดูหลังเลยเหรอเพื่อนซูเปอร์แมน ที่จริงอ่ะผมออกมาเป็น ผมออกเป็นเจาะเกาะเวทเลย ต้องการแรงมาก เพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ออกมาเป็นก่อนอันนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยเอาไปตัดเลือดกัน ซุปเปอร์แมนป่าถามว่าโหดไหม ตอนนี้ซุปเปอร์แมนป่าถือว่าฟุกขั้นวิกฤต เพราะว่าคิวไปสี่แล้วก็ยังไม่ตายเลย แล้วก็ชิ้นต่อไปครับผมนี่เลยครับผม ตัดเลือดโซลสกอร์ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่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 เอาไม่เอาไม่เพื่อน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 อย่าเข้าเลย แล้วว่านายไม่รอดแน่ ไอลี มาดูจับภาพที่ซุปเปอร์แมนป่าตัวนี้กันดีกว่าครับผมอาจจะเป็นยังไง ใครอันแลนอันแลนว่าไง อันแลนในสู้ไอลีได้ไหมไอแลน อันแลนก็ซุปเปอร์แมนป่าไม่ไหว โอเคครับผมมาดูกันว่าซุปเปอร์แมนป่าจะเป็นยังไงนะ ผมคิดว่าซุปเปอร์แมนป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ โหดนะโหดนะหกศูนย์แล้วอะ ผมเนี่ยถือว่าแจกค่อนข้างขั้นวิกฤตนะเนี่ยผมแจกไปสามนะ จะเอาหรือไงวะ ฟึบบินหนีบินหนีไม่หนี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 เราไม่เล่นนะผมเกมนี้ เรารู้ว่าเราไม่ไหวเราก็ไม่เล่น แต่ซุปเปอร์แมนป่ามาแล้วเราเลยต้องเข้าครับผม เพราะว่านี่คือซุปเปอร์แมนป่า ระดับตำนาน และก็ขอเตือนนะครับว่าอย่าลองนำไปทำตามเด็ดขาด มันไม่เหมาะกับการทำตามเด็ดขาดเลยนะครับผม โอเคผมบินว่าวไปสองรอบแล้ว ผมจะเข้าดีหรือไม่เข้าดีผมไม่มั่นใจในตัวเองมากเลยจังหวะเมื่อกี้ โอเคผมมาช่วยซุปเปอร์แมนป่าตีกันดีกว่า ซุปเปอร์แมนป่านี่ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ย น่าจะเป็นความฟลุกล้วนๆแหละซุปเปอร์แมนป่า เข้าเหรอเพื่อน โอเคเราหนีดีกว่าเพื่อน โอเคผมเราได้เป็นคิวของ อ่าลิกเตอร์มา เหมือนเราเมื่อกี้เราไปล่อให้กับไอรีตายเลยอะ เราไม่น่าทำอย่างนั้นเลยเนอะ เราพลาดอะเราขอโทษนะ เอ้า ฝั่งตรงข้ามถึงกับยอมแพ้ซุปเปอร์แมนป่า โห แล้วก็ เป็นการพ่ายแพ้ของฝั่งตรงข้ามที่ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดอีกแล้วครับผมว่า พ่ายแพ้ได้แบบยับเยินมาก คือแพ้ด้วยซุปเปอร์แมนป่า เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูสกอร์ซุปเปอร์แมนป่าดีกว่าครับผม ปิ้ง โอเคครับผมมาดูกันว่าสกอร์ซุปเปอร์แมนป่าเป็นเท่าไหร่ เอ็ม วี พี ครับผมซุปเปอร์แมนป่าในตำนาน เอ็ม วี พี ครับ โอ้โห เป็นเกมที่ยากลำบากมากของซุปเปอร์แมนป่า และก็น่าจะถึงกาลเวลาปิดคลิปของผมได้แล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลัง